ร้อยพี่น้องหันมาแล้วเป็นอะไรนี้เก่่ไใครเิว้ายตเียสวัสดีสวัสดีพี่น้องทางลาวไทยและต่างประเทศมือนี้เฮาสองคนกับสิพากันมาตัดเพดานใส่ดอกไฟพี่น้อง เพดานอยู่ทางในเฮือนเฮาเนาะนี่อันนี้ก็ชิเป็นครั้งแรกของเฮาเลยที่ว่าสิมาตัดเพดานลงเบื้งพี่น้องอันนี้ก็คือแผ่นตัวอย่างเฮาเสียรองมาเฮ็ดก่อนเพราะว่าเฮาก็ยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเฮาก็บ่ได้อยากเฮ็ดดอกพี่น้องแล้วก็เฮาก็เฮ็ดคันสิเว้าแล้วก็บ,บ่แม่นเมียผู้หญิงเนาะเฮ็ดก็บ่บค่อยเป็นปัญหาแค่แหละเฮาก็สิมาลองเบิ่งก่อนพี่น้องเพราะว่ามันจําเป็นอะหลีจําเป็นก็คือว่า ส้างไฟที่เพื่อนมาเดินไฟให้หนีเพื่อนบอ่ว่างพี่น้องบบว่างคือช่วงนี้นะเป็นยามหน้าเนาะเพื่อนไปปันเข้าแบบไปน้ำรถปันเข่านะพี่น้องเพิ่นก็ไปบ่อนนั่นไปบ่อนนี่ไปร้านแห่งลายบ่อนเฮาก็ได้แชดได้แม่เพื่อนไปน้นปนนำอยู่เฮือนฝึกกับบเบเหยินโบเห็นบบเจอ,อตัวเกี่ยวก็เลยโทรไปหาเมียเพื่อนเ <c oughs> <c oughs> มียเพิ่นก็เป็นหมู่น้องตกัเกียวเนี่ยพี่น้องแล้วก็เพื่อน่าว่าค้าปันเข้าว่ะ มีแต่คันจะให้ใส่ดอกไฟให้กับทาเพื่อนปั่นเข่าแล้วแต่ว่าโบหัวมือใดสิแล้วบบดน,นี้เฮือนเฮ้าบ้านเฮ้าผสิได้ขึ้นบ้านใหม่แล้วถ้าว่าบบมีดอกไฟกับน้นํบนาบใส่ไฟบบสว่างน้องพี่น้องเฮาก็เลยว่าจําเป็นตรงได้มาเห็ดจุดนี้คิดว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยค่ะปัญหาใหญ่ค่ะเพราะว่าบอา่อ้ผนกาเรียกผนกนลายเนี่พี่น้องคันจะเฮ็ดกับเห็ดได้ยุน้องตกเหยื่ว่าบ่อยเห็ดได้ ว่าเพิ่นก็จใส่อนันขอบภายในเฮือนนอยู่ตอนนี้วันนี้น้องตุก๊กวกักน้องน้อยกับซีมาลองเฮ็ดก่อนพี่น้องเฮ็ดแผ่นตัวอย่างมันก่อนน้องตก๊ก่ยวคิดว่ามันยกบอลตัดเพดานนี่แหละ <c ười> พี่น้องพอได้หัวเด้นนี่แมดอี้กาใสจางเต้เห็ดเฮือนส่างบ้านใหม่ๆเนาะตอนอมาฮอดตอนนี้กัได้สำรลุดแลวกบแบบสีดดดดสีร้อดตัวเล็กนะดดดหายไปหมดแล้วอย่าอย่าอย่ารูปแห้งอย่ารูปแห้งสีงสีรอดเอย้อย สีมันสิลอ์อีกค่ะเป็นบ่ได้เป็นตะบองเด็ดได้เห็นบดเลยบอสม,มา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 บริหารมาลองวัดหล้กก็มาตัดเพดานตัวอย่างก่อนพี่น้องก่อนสิเป็นลงมือตัวจริงเนาะเฮากับไอ้พี่น้องเขาในเขาบางวิธีในยูทูบอะไเด้อพี่น้องเมน,น,นได้เบิงวิธีผ่อนสอนเฮ็ดเ่าก็คิดว่าอเฮ้ากับพ่อสิเฮ็ดได้อยู่นะแต่มาลองเบิงลองเบิงลองมืงอก่อนส่วนการต่อสายไฟแล้กก็สิให้เบาอ้ายมาเบิงนนำกันพี่น้องว่า ถึกบ่าบาอเาไอนะ้ันี้คันบัวชันกใาา็ให้บาอไาอ้ลงให้บาไอ้โตนะน้องตุ๊กเกี่ยวก็ได้วัดขนาดตัวนี้น้องพี่น้องใส่กับแผ่นอันนี้เรียบร้อยเนาะนี่แล้วก็เอามาตัดใส่กระดาษกระดาษก็เป็นกระดาษกล่องของอันดอกไฟนี่แหละเพื่อความสะดวกในการนะนะั้นเนาะเฮาก็ได้ตัดขนาดพอดีแล้ววันนี้เฮาก็เสอันแทกใส่เพดานที่เฮาสิตัดอยู่ทึ่งห้องน้องพี่น้องเฮาก็ส,กส,ออสกกิมาขีดแบบนี้ เดี๋ยว,เ,ยวเป็นการประหยัดพื้นที่เนาอสิมาเข่าแคมน่อยหนึ่งเฮาขึ้นไปยู่ทึ่งฝ่าเฮากับิมาขีดแบบนี้แหละเฮาก็เลยต้องมาลองใส่แผ่นทดลองก่อนเฮากับิได้เจาะมองหูสายไฟทางกลางมันก่อนน้องพี่นอ้องเป็นครั้งแรกเลยได้นีพี่น้องเลยตื่นเต้นอยู่มาตาเตอร์ไป ว่ามันสีน่าโบอนะพี่น้องมามาเอาสีมาโคง้งมองนี่แบบมันกับสีโคง้นง,โคงนี่ยางอีวังโค้งนี่เนาะตัดออกให้มันใหญ่อ,กกอนสะตอนนี้ก็ตัดใกล้สีแล้วละพี่น้องนี่นี่พี่น้องเรียบร้อย น้องตกเกีียวกับเห็ดได้ได้นี่พี่้สวยสวยมาบันทิ่ลองใส่ดอกไฟเลยตัวนี้บอกวัดกี่นี่มันมีสองขนาดเนาะอันนี้เอาเอาตัวนี้เป็นทั้งพื้นใชเนาะแบบนี้นะข้าสีเอาอันนี้ลงไปแบบน,นี้เอาตัวลลอกนี้พี่น้องลงไปเบิร์นเพราะมันจะสามารถได้ไหมระดับที่เราอันวัดเมื่อกี้น่ะนะเนี่ยตัวลลอกเพิ่น สายไฟก็ปอนลงไปเอาตัวล็อกใส่ไปนี่งวนฮูเขายังน้อยยังน้อยพอดไรหูยังน้อยพอดไแสดงว่าระดับยังน้อยอยู่นี่พี่น้องดีแต่เฮ้าลองเฮ็ดใส่แผ่นทดลองก่อนเนาะพี่น้องฮอบเ,เล็กนี่แม่นขนาดเพิ่นยังบ่ได้เนาะถือว่ายังน้อยอยู่เฮากับมาวัดขนาดใหม่แล้วกันลองอีกพี่น้องมาบานี้วัดขนาดใหม่แล้ว คนเฮาทุกคนก็ต้องมีข้างแล็กเสมอเนาะพี่น้องคือคนว่านแหละดีที่ว่าเฮามีแผ่นเพดานเหลือเนาะเอามาทุดลองได้นี่เรียบร้อยทำไมานี่ขนาดเก่านี่ทิ้งไปเพดานอันตัวนี้ทำมันเปียกพี่น้องเลยมันก็เลยเป็นแบบนี้เนาะเพดานเก่าดิซะ เอาใส่พดานเก่า,ามาเห็ดเอาบารินจะลองใส่ดอกไฟเบิ่งมาหนิว่าขนาดนี้ที่เราเพิ่มมานี่ได้ไหมเป็นยังไงกูเอาสายไฟลงก่อนลืม <laughs> สายไฟจะบ่อลง ตื่นเต้นแหงตื่นเต้นเกินน้าลุ่งบันนี้ปั่นกระลับหนูเนาะอันนี้ก็ได้ขอเพื่อนนะดีพี่น้องตัวที่สองนี่ผ่านพอดีเลยนี่เออแบบนี้แหละคันท้าใส่แล้วบันนี้บันนี้น้องตัวเกี่ยวกบซิมาทำการตัด ฝาเพดานเลยเนาะพี่น้องอันนี้เขาเห็ุมาแบบนี้มันจังง่ายสะดวกเนาะมีคุณแม่ทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นเคยาวาว่ามองบัญหาให้เหมือนกับเม็ดทรายถึงจะเยอะแยะมากมายแต่ว่าก็เล็กนิดเดียวพี่น้องเข้ากันเลยมีกําลังใจสู้พี่น้องเลยมาสิมาชี่เลยวันนี้ช่างไฟในตำนานซิป <laughs> ยันซิปไหล นี่เสร็จงานนี้สามารถรับงานได้เลยจะมีคนจ้างไหมล่ะพ่นรอวันท่าสีอะนะไปรับงานฝั่งไทยได้นะคุณดาวนะเรื่องท่าสีนี่เป็นงานละเอียดอ่อนพี่น้องเฮาต้องแบบท่าสีนี่บางคนเพิ่นบ่เคยทาเพื่อนกระสิบ่าบ่เมื่อยง่ายเนาะจะท่าไผยได้ท่านี่ถือว่าเนี้อยู่ไหนมันต้องแบบรายละเอียดเมื่อยอยู่ได้ ไม่มีอะไรที่ไม่เหนื่อยตอนนี้วงกลมที่น้องตัวเกียววาดกัได้เสต็แล้วนะพี่น้องเอาก็ะสิเอานี้ออกแล้วก็ชิมาตัดบันนี้อันนี้คือถงเก็บอุปกรณ์เขาเอาสายไฟขึ้นก่อนแบบนี้นี่มันสร้างอ <ไป S 1> เอาเม็ดเลุนน้อยเม็ดมันบได้ล่นขนาดนั้นจริงเหรอจริงจริงนี่มันเข่าป้าเข่าดัง เด้มาหล่นมาล่นละนะขอบบางเทิงนี้เนาะก็วางทั้งลุ่มผลใส่มือนี่ตอนนี้กัเพื่อนกับหมู่โทรมานำพี่น้องจะไปเสร็จแล้วเนาะโอ้ยบอกอายกันเลยว่าสิไฮมาเบิ่งอันตอนโตสายไฟเนาะถ้าจังหวะเพื่อนมาถ้าผู้สิมาได้กบฝ่าหนี่ฮ้อนเนาะ อ้อานต่ากไปตนะ่ตำนานกำลังสีตัดขาดแล้วเรียบร้อยพี่น้อง <laughs> <laughs> หันมาแล้วเป็นอะไรนี่หันมากอะเซเวนตาเซเวนตาพี่น้องอุปกรณ์จิ๋วไรเลย <laughs> <laughs> มันสิเข่าดังเนาะแล้วก็มันเสียนเข่าตา โอเคช่วยได้นะเนี่ยข้อสิแต่งข,งขอบนี้น้อยหนึ่งเขาจะจากเขาจะกล้าจ้างน้องโตเกียวไหมตอนนี้กำลังต่อสายไฟเนาะพี่น้องนี่โตเกียวต่อสายไฟ ก่อนที่เราสิต่อไฟนี่กะเอาได้งับคันเอาปิดไฟคักแน่แล้วเนาะพี่น้องแล้วกะเนาตัวเกี่ยวกะย่านคือกันเนาะเขากะคำนึงถึงความปลอดภัยว่ามันอันตรายพี่น้องเขากะปิดคันเอาแล้วกะเบิงบ้งคักเบิ่งแน่เบิ่งแบบละเอียดรอบพรอบแล้วพี่น้องก่อนทเราสิมาต่อเนาะตอนนี้น้องตัวเกี่ยวกะต่อเรียบร้อยแล้วพี่น้องวิธีต่อก็คือเบิง่งตัวของเบาอ้ายเพื่อนเพื่อนต่อนี่น้องตัวเกี่ยวกะเบิ่งวิธีต่อแล้วกะวิธีเคียนเนาะนี่มันนี้ก็สิมา ติดตัวนี้ใส่ลองลองไปดู่าเฮาใส่แต่ลองมาเดี๋ยววะโน่จับมปนี่โบเป็นอย่างบอกมาเนี่ยปล่อยเลยก็ได้ปล่อยเลยบอกปล่อยเขคอยเอ้าลงมาแาบนี้ลองลองเปิดดูเฮาต่อเนี่ยน้องพี่น้องเพราะว่ามันจะโมลู เอาพืนเยี่เอาพืนเดือลละเปิดตัวไหนนอะเปิดมุงนู้นนี่พี่น้องนี่สํเเ็็จพี่น้องดีใจขนาดเลยเป็นการต่อไฟคข้างแรกในชีวิตท,ที่ว่าสํเเ็็จแล้วนี่ปาทบเจงขนาดเนาะคักค่ะมาจับมือจะจับมาด<า>ินอ้องตกเกียวสิไปปิดไฟก่อนมานี้นี่มาเบิ่งปิดปิด,ปดไฟปีคันอานเด้อ มีพี่น้องเข้ากับสิปิดเบิดเลยเนาะไฟอย่างก,กับปิดเบิดนี่เอาคันเอาลงนี่แล้วก็ไฟอันนี้นี่ปิดเบิดเลยอันนี้เคื่อนตัดไฟเอาลงเบิดเลยเนาะแน่นนี่โมเน่ใจก็ลองเปิดโมอีกโมได้เนาะวันนี้เ้าก็สิมาดีใจจังเลยสำเร็จสำเร็จสำเร็จแล้วแสดงว่าสีมือผ่านเนาะเท่ากับต่อแบบแน่นละเอียดพี่น้องเลยวันนี้ก็สีเอาขึ้นขั้นตอนกันเอาขึ้นแล้ววันนี้ ขี้พุ่นเขาตาสเสเวนตาสเสเวนตาก่อนพี่น้องเลยนี่เวนตาน้องตัเกียวเพราะว่ามันมีฝุ่นจากเพดานที่เข้าตัดทะเลมันเข้าตาหมูซับ นี่เขาสีเอาวนใสไฟขึ้นเนาะพี่น้องขึ้นใส่ไฟดานเลยเผื่ออะไรใครย้อยนี่เผื่อสิได้ตัวนี้ดอกใหญ่ก็หมดเนาะแมนดอกใหญ่มีดอกเดียวโอ้เยบร้อยพี่น้องนี่เป็นจังได เป็นจังใดแล้วนอกความหักไปลองเปิดเบไปหมดนี่อายุหันแหละเออลงมาก่็ได้เดี๋ยวน้องนอิเปิดนี่เบิร์นแล้วพี่น้องถอดแว่นก่อนฮึบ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 ปึ๊บพิงใหญ่ไปจุดยอดสุดยอดแจ้งข้างนาะอืมอืมบ่เสือบ่หน่าเสือเลยน้องตนี้บ่หน่าเสือเลยพี่น้องเอ้ยัวเหื่อไหลใครย้อยพี่น้องเอ้ย หคือน้งแจ่มก็หน,นีเนาะไปวันนี้าือไปตอดอกต่อไปเลยพี่น้องอยู่ในห้องโถงนี่ใส่ส,สองดอกเนาะแม่แล้วกันยังห้องนอนสามห้องโอเคไปไปตัดต่อเลยมาบันนี้พี่น้องจะมาต่ออันที่สองเนาะตัวนี้เ่าเป็นดอกน้อยกว่าตัวนั้นยัง่งโบเซิร์งปันหดมาเซิร์ก็นช่างตัวเกี่ยวเองอุปกรณ์เท่ากันนี่เนาะเมนตา ใส่เข้าไปแมสแมสตอยู่นี่แล้วก็อันนี้พี่น้องยาะซะก,กอ่อนนะนี่กัตัวนี้สิน้อยเรมาจากตัวนั้นหน่อยนนอหนึ่งแมนเอ้าหนน้อยกอใส่ไฟขึ้นแหละแเอาใช้ไฟใส่นี่ก่อนเลยคนจริงเพราะว่ามันจริงตรงเอาโซ่ได้บก เดีย๋ยวนี้ได้เอาใสไฟป่อนคนนี้ก่อนพ่าไม่เจงตรงเป๊ะเลยโอเควันนี้กะสีเอาสอขีดวันนี้พี่น้องตรงไม่ตรงก็อยู่ตอนนี้แหละ เรียบร้อยนะครับผมเร,เรียบร้อยครับโอ้ยแต่งขอบนิดน right okay. ึงเก่งมากเก่งมากเดี๋ยวเฮ็ดแล้วะ้าสิให้แม่เพิ่นลงมาเบิ่งเพิ่นที่บ้านไหนเนาะโอเคนี่ไงมารอกไปมา ต่อสายไปดิพี่น้องโบอลองแท้บนก่อนจะต่อแท้บอก่อนเนาะแม่ใช่ตัวน้องใช่น้องตัวเกียวหรือเปล่าครับไม่ใช่ค่ะ <c ười> ช่างไฟค่ะเปะ๊ะเนาะเอเอเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเาเอาออกดเอาออกลเลยก็ต่อสายไฟเลยอุ้ยตัวนี้เอาเออกง่ายกว่าตัวใหญ่เลยบาแม่ เห็นล็อกมันก่อนเอากระดาเอาล็อกพอตัวไปให้ตัวเกียวตอใสาไฟก่อนเนี่ยมาเบิ่งน้ำกันตอนเปิดเนาะโอยมาถ่าสั่งไฟจนรักสางไฟรวยรวยนักเราบนรูรักเร็วหมูสับรวย นอนเฝาออเจ้านายน,อ,นอเจ้านยายน,นอันนี้ก็มาจากขำว่าเกอดเสาทียงเนาะอันนี้กอดเสาเมือนตอนนี้ก็เขียนสายไฟพี่น้องเขียนด้วยสกอตดำสกอตเที่คุณเอาไปเขียนสายไฟนั่นแหละเรียบร้อยมาเอาขื้นเหมือน ว้าวสุดยอดมาสิลองเปิดเบิ่งสองอันเลยให้มันว่าเป็นเน้าด่พี่น้องเลยมามาเดี่ยน้องน้อยเปิดในเบิ่งเรียวเรียวเลยนะไม่ได้ตัดต่อว่าได้หรือเปล่าปับป๊บโอ้ตัวนั้นปับป๊บพี่น้องเรียบร้อยเนาะบ้านี้เฮาต่อห้องโถงได้เรียบร้อยมันยังสามห้องนอนพี่น้องเลย น้องตัวเกลียวกับน้องน้อยกับสิพากันไปเฮ็ดซอยกันนอกวันนี้โอเคให้มันแล้วไดจังมาเบิ่งบาดเดียวพี่น้องสิเปิดบ่ถึงห้องเลยให้เบิ่งบัดนี้เนาะอ้าวแจ่มเลยวันแม่ลงมาก่อนพี่น้องสิเปิดให้แม่เบิ่งแม่สิว่าเอ้าไฟมาใส่ไฟบ่กฉันสร้างไฟก็หายากพี่น้องเอ้ยน้องตัวเกลียวก็ว่าโอ้ยมันจําเป็นอะหลีพี่น้องบ่ซั่นเฮากับโบเฮ็ดแบบว่ามันก็บยักเสี่ยงอันตรายเฮาแบบนู่นนี่นั่นนะเขาก็คิดหลายอยู่ได้ คิดเดนเติบคือเขาบอว่าตอนไบิทนะเรน่าก็บอกว่าบุยงังเฮ็ดอันตรายสองสุกว่าบุยงังเฮ็ดแม่ก็ว่าบุยงังเฮ็ดแต่ว่าเฮ้าหันมีความมั่นใจในตัวเองว่าเฮาต้องเฮ็ดได้เพราะว่าเฮ้าเบิ่งในยูทูบกับโบนา่าจะอันตรายปนะดาะเราะน<ร>ีอันตัดไฟ<ร>ะันยต่อันตึกสายไฟถึกสายมันแมนแมนแ,แล้วก็เฮ้าตัดอันนี้มันแบบ นั่นแหละเฮาต้องสู้พี่น้องเลยต้องสู้ถึกจัตนะนเดียวจะใจสามคนเนาะมาเบิ่งเ<อ>บิง,บงโอเคเอเอปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนปิดความ <laughs> ลับก่อนน้องน้อยตัดเรียบร้อยเนาะแล้วให้ตัวเกียวขึ้นไปต่ออันนี้มันห้องตัวเกียวเด้อพี่น้องม่แล้วแล้วจะไป่อห้องสาวซุกเลยก็ห้องไม่อวาเป็นห้องสุดท้ายถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจในมือนี้เฮากับบริณาเสือแล้วเอาสิเหตดใด ไม่น่าชื่อจะเป็นช่างไฟไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นช่างไฟในตำนานีน้องิวไปแม่เข้ามาทีเปิดไปแม่บนนะมเามาพี่งยังดิโอเกงปงก่อนแม่คนติเป็นต้นนะโอ้เก่ง พ oh. ี่น้องดอกไฟทถวเขตเองแม่มนาเสือเดมัอรว่าชิเป็เบิ่มยูเอันตีไปใช่ไข่าวยหันยันมีทาชวขันข่าวนาตาโจนึ่ได้แล้วไรแล้วเบิุกหนึ่งนาะยังเหลือห้องเจ้าก็ห้องซุกอ่่ห้องข้าวกใสเปิดไปห้องัวเดียวแม่เบิห้องข้าเอเลยค่ะเออก่งเบิ่งในยูทูบแม่เอยเออไม่มีังอนเนาะเอาเอาเนี่พี่น้อง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแม่ไปเวียนคนนี่เนี่ยสองห้องเนาะสองห้องกำลังใส่ตัดสายนี่ให้นุ่งน้อยกดตัดนะตัวเกี่ยวตัดสายนุ่งน้อยกำลังตัดเพดานตัวสองงานที่เขาตีเ็คือกึ๊งกึ๊งกำลังตัดเพดานพี่น้องเย็นดีกว่าหนึ่งเย็นไ่ได้ค่ะลมของลมอากาศออกอืมพัดลมอากาศเท่านะเมื่อและแก เอาสี่ชกมาวันนี้เขาก็ได้ต่อสายไฟถ่วงเงินแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องกับเปิดให้เปิดเลยนี่ห้องน้องมเกี่ยวกันต่อสำร็จไฟเข่าแล้วมีมาบุญทองสั่งซื้อเลพี่น้องค่ะนี่เรียบร้อยเยี่ยขแมวด้วยของนี้เลยสุดยอดย่ำย่ำย่ำไปเลยเนาะ บอกว่าท,ท,ท,ที่จะปกปิดเดี๋ยวนี้พี่น้องปกปิดคือเราทำมาสิ่งใดเนาะทุกอย่างมีขัแนแรกตรงนี้พี่น้องคุยไว้สำหรับทีนี้อะสิได้ขอตัวคลิปไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนน้องพี่น้องแต่ไหนก็ฟาวเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามรุ่นแท้ขอบคุณทุกคนที่บอกกูทำโฆษณาเเพื่อป็นการสนับสนุนครอบครัวสาวลราเซนน์น้องแฟมิลี่เด้อสบายดีบ๊ายบาย